ไม่ได้หรอกวะ
ไม่ออกด้วย
เราจะไปกระบี่ยังไงอ่ะ
อืม
อีก2 เดือนเอง
เอารถไปก็เมียเพลินให้เมียครับ
ฮะ
อ่ะรอพร้อมนะครับอาจารย์
ยังจะไปอีกไปเล่นโอ้โห
ไปสิกูต้องไปแย่งแชมป์อย่างมึง
ครบแล้วก็ไม่เล่นแล้ว
เออ เออกูไม่ให้มึงเป็น
ทีเบิ้มเลยนะ
กูไม่ให้มึงเป็นแชมป์กูจะเป็นแชมป์
โอ้คิดยังหวังอย่าหวังจะเอาแชมป์อีกเดชานุ่น
ฮะ
เดชาเนี่ย
โอ้ย เดชามันก็อยู่อย่างนั้นแหละ เดชาไม่ใช่มือกู
นี่พี่ต้นอยู่นี่พี่ต้น พี่ต้นอยู่นี่
เหมือนเดิมไหมสืบ
คืออะไร
สไตล์
ตาย เราก็นึกว่าอะไรเหมือนเดิม
เดี๋ยวลดเม็ดไอ้พัดดีกว่า2-1เหมือนมันแพ้นี่
แล้วแฟนอยู่บ้านหลังไหน
ฮะ
นู่นอ่ะ
มีลูกชายอยู่
แล้วแฟนอ่ะ
แฟนก็อยู่บ้านเตย
ไอ้บ้านที่ตึกที่ผมเคยพาผมไปน่ะ
เออมีหลายบ้านเลย
ไอ้หน้าหอพระใช่ไหม
มีซอยสี่
แล้วบ้าน
ลูกสาวมันเปิดร้านยาอยู่
เมียน้อยอยู่ไหน ฮะ บ้านเมียน้อยอยู่ไหน
บ้านเมียน้อย บ้านเมียน้อยไม่บอก โอ้ยสืบไปแต่เช้าเลยว่ะ
ก็อยู่แถวๆเนี้ยมันคูณมีคนเล็กไป
สืบ มึงไปแต่เช้าเลยนะ
ไปในเช้ามันปลอดภัย
ฮะ
ไปในเช้ามันปลอดภัยสิ
เม็ดริมป้องนะครับ
ฮัลโหลครับเฮีย เอา ได้ครับได้ครับเฮียครับผมครับได้ครับ
มึงอยู่เมืองชนเนี่ย
อยู่กรุงเทพครับ ครับ
โลกร่วมหลักทรัพย์
โอ้โหแล้วบอกอยู่กรุงเทพ
สไตล์ครูฮวด
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ต้องคิดมาก เหนียวที่สุดในประเทศในโลกนี้ก็ไม่มีใครเหนียวเท่ามึงแล้วเจอ
ไป กำลังกลับออกจากนี่5 โมง
กูยกให้มึงเป็นแชมป์โลก แล้วก็กินนะยะเชิ
ขันเฉยๆ
ญ
อาหารป่าก็ได้
เชิญ
ทำบ้าน
น่ากิน
จ้าเชิญจ้า
ทำบ้าน ทำบ้าน
เอาแล้ว
แต่ว่าเราเจอกันที่ร้านเจอกันที่ร้านเลยนะเพราะว่ารถโอเต็ม5
ไปบ้านแล้ว ทีนี้แหละ
คนละ
ทีนี้ละมึงเอ้ยคนกูไหลไม่ได้แล้วกูไม่เลิกแล้วทีนี้กูนั่งมีความสุข
โอเค เออสี่คนนี่ว่าสี่คนสี่คนสี่คนพูดผิด
ไหนที่ไหน
โอเคจ้ะเจอกันครับ
อะ
แย้ม
จ้ะ
ไปดิ
ได้ครับสวัสดีครับ
เติมเลยค่าน้ำมันแพงแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เด็กมันเอาน้ำมา
ครับผม
อ๋อไม่เป็นไรครับครูสบายสบายครับ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ถ้วย 20อุดหนุนกันบ้างดิ
อ๋อ <laughs> ได้ได้ไม่ใช่ปัญหาครูคิดถึงครูมีแต่คนคิดถึง
เออ
ยิงอาจารย์พัฒน์ยิ่งคิดถึงใหญ่เลย
ใครนะ
อาจารย์สุพัฒน์อะ
เล็กจัง
ไปเจียม
เล็กจัง
เฮ้ย
อะไร
โคนเราก็ไปไม่ได้
กูนึกว่ามากันง่ายๆ
มันเซ็งเลย เวลานี้ถ้าเธอรอดนะ ฉันจะเปลี่ยนชื่อเธอเป็นบุญสืบ ทำบัตร ของครู ทำไม What happened มี ทีนี้ใกล้ๆไอ้อะไรนะ ใกล้ๆหัวใจเลยละ เอาเลยเอาเลย อ่ะ
วางนี่นะครับเดี๋ยวผมหยิบเองขอบคุณครับ
เออขอบใจมากเลยไป ไอ้หมอกลับมาป่ะ ฮะ ดูใกล้สิ
ครูครับน้ำ
เอาเลยละน้ำมะพร้าว อ่ะ
ครับครู
เดี๋
กินแล้วเดี๋ยวผมหยิบเองครับครูคุณ
ยวไปถ่ายรูปบ้านโชว์ด้วยเดี๋ยวเขาจะได้มาเที่ยวกัน
ได้ครับ
โอ้ขอบคุณครับ ฝากมา
พี่ขอบคุณมากพี่ต้นผมหยิบเองก็ได้โหให้ระดับเสียมานั่นแหละ
จะถือ ไปเรา ให้ซะอย่างนี้หรอ ลุก ลงมาอีกว่าลงมาก็ลงมาเฉยๆ เป็นไงเสง
หัวเราะอย่างกับโล
เจอลูกบ้าเข้าไปปวดหัว
ครูนี่หัวเราะอย่างกับโลดักเลย
เจอลูกบ้าเข้าไปปวดหัวเลย
โลดัก โลดักมาเอง
ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะครูฮวดนานแล้วนะครับ
มาน้องเอ๋ย
นี่ครูนะบอกเขาด้วย
ไม่เนมิทวนนะ
ไม่ได้พี่ทวด
เดี๋ยวไปถ่ายสระว่ายน้ำให้มันดูหน่อย ใครมาเล่นกับกูว่าถ้าแพ้ต้องโดดสระ
อ่า
ไหนตรงไหนให้อยู่ข้างหลังนะครับออกไปเดิน
นี่
เดินมาดูตรงไหนครับครู
ต้นไม้เนี่ยบัง
อืมเลี้ยงหมาตัวเบอเริ่มเลย
ต้องเดินทะลุสามย่านไปเหรอ
เดินเนี่ยไป ไม่มีอะไร
ลุกมาในวิทวด
ไม่ได้มีทวด
ไม่มีอะไร
ฮัลโหล อะไร1,100ที่บ้านกูหวดบ้าน
มาในวิทวด
ผู้กองอ่ะ
กูหวด บ้านกูหวดพอดีมาเจอเจอกูหวด
เล่นแผ่นเดียวรู้เรื่องเลย
เออ กูหวดขอเบอร์หน่อยผู้กองต่อยเขาขอบอกมาหน่อย
อ๋อเบอร์เก่า
เบอร์อะไรอ่ะบอกผู้กอง
087
08
087
402
ฮะ
402 1835
402 1835
402 1835
ลุก
อ๋อ
ลุกก็กินเนี่ยลุกก็มาในวิทวด
1835
เดี๋ยวมาในมีพวด
ครับ
ลุก
ครับครับ
กิน
สวัสดีครับ
หนีธรรมดา หนีธรรมดา
เฮ้ยแต่บอกเมื่อกี้หยิบสเปรย์มาป่ะฉีดมือ
หยิบมาวางอยู่เลย
หายใจหมดเมียด่าแน่
ผมดูเก็บดูเวลานั้น
กล้องเก็บมาได้ไหมกล้อง
นะ
กล้อง โกโปร
กล้อง กล้องอะไรกล้องในมือถือใช่ไหม
ไม่กล้องมือโกโปรตัวแพงผมอะ
เออเออเอามาวางอยู่
เอามาใช่ไหม ผมลืมทุกอย่าง แล้วที่นี่เปิดเป็นร้านอะไรครับอาจารย์ครู
ร้านเลี้ยงหมา
อ๋อ หูแต่มาถ่ายหมาดีกว่า
แม่งปู่20 ล้านไว้เลี้ยงหมา เก็บได้วันละ500ลีชาติหน้าได้บุญ
โอ้โหแต่หมาสวยจริงนะ
ปู่ไม่อยู่
ครับ
ไม่ให้ไปไหน
อืมปลุกให้เราอยู่ใช่ไหมฮะ
มาชวนพวกเล่นหมากรุก
10 เมษาครูฮวดที่วัชรอพวกผมจัดอาวุโสกัน ย้อนอดีตวันวานเซียนเก่าๆดำสีย่าน้อยลาดพร้าวจะมารวมตัวกันอาจารย์ครูฮวดว่างเชิญนะครับ
ครับ10 เมตรละ
10 เมษาเป็นรถน้ำดำหัว
เฮ้ยเขาว่า ไอ้โก้เนี่ยนี่เก่งอ่ะ
เก่งครับเก่ง
ไอ้ห่าฉันหยิบริมให้มันกินเป็นขนมเลย
ใช่กีฬาตอนกีฬาผู้สูงอายุผมยังดังดูอยู่ครูฮวดหยิบริมอ่ะ
ไม่มันมาตามมันนอกดม
ตามมาอีกเหรอ
นานยังฮะ
เอาในทุนมา
ที่ระยอง
นานยัง
นานแล้ว
อ๋อตอนนี้ไม่น่าได้แล้ว
กิน กินโกโก้ที่กินโกโก้ที่ระยองจำได้
เหรอ
จำได้ผมก็ไปด้วยไง
ไม่มันตามมาเอาในทุนมาเลยนะฉันกินไป 15,000มาหมดในทุนวิ่งจูด
ใช่ป่ะ เออ
แต่ตอนนั้นมันไม่เก่ง
ไปดูมันอ้วนๆป่ะ
ฮะ
มันอ้วนหน่อยป่ะ
ไอ้โก้อะ
ใน
ในทุนมันอ่ะ
ทุน
เออ
ผู้หญิงเหรอฮะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้หญิงนั่นเนี่ย ครับ
จับเวลาให้ด้วยนะ
เอานาฬิกาไหมอาจารย์
ไม่เดินแล้ว
นาฬิกานาฬิกา
ครูฮวดบอกอาจารย์สืบไม่เดินนะครับ
เออ แปลกเลย ทำไมไม่เดินวะฮะ คิดไปคิดมาเดินแอมเซอร์เลย
กรรมการครับครูฮวดเรียกนาฬิกาหน่อยครับ
เออ
ร้ายจริงๆครูฮวดนี่ร้ายจริงๆนะ
เอาแล้วเสง เสงคิดไม่ออกแล้วเสง เฮ้ยไม่ดีเว้ย
ครูฮวดเป็นหมากป้องนะครับอาจารย์สืบต้องเล่นหมากป้องนะครับ
แค่นี้ว่าเราสปอร์ต
สปอร์ตขับเหรอ
ใครรถไก่
รถผม
รถฟานครับ
ค่าน้ำมันแพง
ค่าน้ำมัน โอ้โหอาจารย์สืบเสียเลยอาจารย์สืบเราอย่าไปยอมนะอาจารย์สืบ
ไม่มีอะไรกูก็บอกแล้ว
ไม่มีอะไรนะอาจารย์นะ
เดี๋ยวก็วางเนี่ยไปค่าน้ำมันแพง
แพงแน่ๆสืบไอ้กูไม่ปล่อยให้มึงรอดไปได้เลย ทีนี้ละมึงเอ้ยสืบเอ้ย หนีหลุดก็ไปโน่นอีก โอ้โหแต้มนี้ก็เรียกแต้ม แต้มกระโดดมาก ตามมาไปอีกตัว โอเค โอเค มันกินมันก็ยัง ตัวนี้สักหน่อย ผมกินโคน ไม่ได้ดีกว่า อย่าไปอยู่ใกล้ๆมันนะ อันตรายอันตราย
ค่าน้ำมันแพงนะครับครูฮวดบอกนะครับ
แพงแพง
เฮ้ย ลุกแดกโคนโอ้โหจิ๊บหายเลย
ฟุกชิบหาย
บ้าเอ้ยลุกไป
โอ้โห
เน่าอะไรอย่างนี้กู
เออ
เรื่องของครู
เรื่องของครูครับครูเรื่องของครูครับมัน
เน่าแล้วกู
เป็นแผนของครูครับ
มันเป็นแผนของกู ไอ้บ้า
ลุกกินโคนได้กันเน่า
ไอ้บ้าครูบอกไอ้บ้า ครูบอกไม่เล่นมา3 ปีครับ
เออ
กินตั้งแต่คนแก่เด็กและคนชรานะ
รอไม้อีกตัวเอาตายไป
โอ้ยค่าน้ำมันจะถูกลงครับตอนนี้ครับ
ถูก
ถูกถูกบอกถูก
ถูกแน่
กินโคนตัวนี้สบายเลยเป็นก้อนเลยตัวเยอะ ไม่ได้กินโคนตัวนี้เลยเสร็จนะโคนดิวดิวมาเรื่อยๆขนาดโคนแดงยังต้องตัดเลย หมากป้องไม่ตัดไม่ได้
แม่
ตั้งทรงได้ก็สบายแล้ว ไปตรงนู้นอีก ตรงนู้นก็ไม่ให้ลง
อย่าลง
ไม่ให้ลงไม่ให้ลง
ไม่ลงก็อย่าลง
ลงไม่ได้หรอก
จบ
ไปไหนไปไหนพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่จะมาหลอกผมนะพี่ใหญ่
โอ้โห
อย่านะพี่ใหญ่
วันเอ้ย วันมา
เกือบไปแล้วพี่ใหญ่
วันเอ้ยวันมาเลยกู วันเอ้ยวันมา
สบายตั้งทรง
ตั้งทรงใช่ไหม
แล้วตั้งทรง
ผมจะมาผู้สวยแล้ว มาสวยมากเลยมาจากหมดเลย
ตัวใหญ่
อ๋อแบตจะหมดครับเหลือ10%
โอ้ โอ้ โอ
โอ้หนึ่ง้ที หนึ่งที
สองทีก็ได้ อาหารปลาแพงเลยแม่ง ค่าน้ำมันไม่แพงอะไรอาหารปลาแพงเว้ย
สบาย
โอ้โหจะป้องยังไงเนี่ย
อย่างนี้สบาย
จะลุกยังไงไม่ใช่จะป้องกัน
จะลุกจะลุกยังไงจะลุกยังไง
สองหน่อไม้สองลูก
สองคน4 เมตร
5 เม็ด
จะยิงอาจารย์บุญสืบเข้าไหมครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหาว่าเราจะเค็มแบ่งๆนี้
เออ
เดี๋ยวเขาไม่ให้กินเลยใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวจะหาว่าเราเค็มพริก
อย่าเค็มนะ อ้าวเธอไม่เค็มฉันก็ไม่เค็ม
โอเคนะครับโอเคนะครับ
หมดเวลาแล้วเวลาขอบคุณ
หมดเวลา
ไปไปไป
มากครับ
ครูฮวดขอบคุณมากครับครูฮวดครับ
ไป
ขอบคุณครับเรา
อย่าให้ผ่าน
เดี๋ยวเรา
เค็มเรา
เลย
ว่างๆวันหลังเราจะมาเยี่ยมครูฮวดใหม่นะครับตอนนี้เราก็ขอตัวไปก่อนพอดีไปทางผ่านกับกรุงเทพนะครูฮวดเลยแวะมาเล่นนะครับ
หัวหัว
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ
ชวนไอ้พัดมาไอ้พัด
อาจารย์สุพัฒน์นะครับเตรียมตัวนะอาจารย์สุพัฒน์นะครับเล็กจังนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ
เล็กเล็กจังครับ เล็กจังเล็กจัง
โอเคครับสวัสดีนะครับ
ถ่าย ข้างนอกให้มันเห็นมันไอ้ด็อกเฮาส์มันได้รู้
เอ อ
ได้ได้
ครับดูครับ